สวัสดีครับ เอฟ ซี และพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้เรามีสินค้ามาใหม่นะครับ เป็นสินค้ามือสองสภาพมือหนึ่งนะฮะ สำหรับ Ford Ranger สี่ ประตูนะครับ รวมถึง Mazda BT ห้าสิบ นะครับ สี่ ประตูเช่นกันนะครับ นี่ฮะ เป็น สิบสอง นิ้วนะฮะ ตู้ slot pod สำหรับ สี่ ประตูโดยเฉพาะนะฮะ แผงหลังเป็น แปดหกสี่สี่ นะครับ เลือกใช้ไฟเป็นสี warm white นะฮะ หุ้มหนังเป็นสีดำล้วนนะครับ สิบสอง นิ้วนะครับ ก็จะมี power นะครับ สอง ตัวในระบบนะครับ มีกาเทียตัวนี้ขับแผงหลัง มีคาปาสำรองไฟนะครับ อันนี้สภาพมือหนึ่งนะฮะ อันนี้ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ อันนี้ใหม่นะครับ อันนี้ใหม่นะฮะ ลำโพงใหม่นะครับ มีแผงหลังลำโพงเนี่ยเก่า แล้วก็มือสองตัว power ขับซับ นอกนั้นใหม่หมดเลยนะครับ การหุ้มหนังสีดำล้วนลูกค้าติดตั้งไปประมาณ สอง เดือนได้นะครับ แล้วก็มาอัปเกรดนะครับ จาก สอง เดือนมาอัปเกรดเป็นตู้เจาะกระบะ นะฮะ สำหรับใครสนใจนะครับ สี่ ประตู Ford นะครับ สิบสอง นิ้วนะครับ รวมถึง Mazda BT ห้าสิบ Pro ด้วยนะฮะ ชม ชมเดียวกันนะครับ Inbox สอบถามได้เลยนะ ชุดนี้ไม่แพงนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ มีมาไม่บ่อยนะฮะ สภาพดีๆแบบนี้ฮะ สวยๆแบบนี้เลย ใครสนใจ Inbox ด่วนนะครับ สินค้าแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ เป็นมือสองผสมมือหนึ่งนะ งานซาวนะครับ เป็นมือสอง แต่งาน อุปกรณ์เป็นมือสองผสมมือหนึ่งนะฮะ มือหนึ่งนี่เกือบหมดเลยนะฮะ อันนี้มือหนึ่ง ซับมือหนึ่ง preamp มือหนึ่ง กาเทีย power สี่หน้ามือหนึ่งนะครับ คาปามือหนึ่ง มีแค่ power amp นะครับ ที่ขับซับกับลำโพงเสียงกลางทั้งหมดเป็นมือสองเท่านั้นเองนะครับ แต่สภาพนี่สวยกริบนะฮะ โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ